รายการธรรมรสธรรมรัตน์เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
เชิญมาฟังธรรมให้ช่ำชื่นใจ มาสิเร็วไวหัวใจจะได้สุขล้ำ เชิญเถิดเชิญมาหาธรรมสมบัติ ธรรมรสธรรมรัตน์บุญเพิ่มพิพัฒน์สัจธรรม
สวัสดีค่ะท่านผู้ชมคะวันนี้รายการธรรมรสธรรมรัตน์เรายังคงอยู่กันที่วัดสวนส้มอำเภอพระประแดงจังหวัดสมุทรปราการนะคะเพื่อรับชมการเทศนาธรรมจากท่านเจ้าคุณพระเทพปฏิภาณวาทีผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดสุทัศน์เทพวรารามในตอนบุญอุทิศพลีผีเทวดานำเสนอเป็นตอนที่2ขอเชิญรับชมได้เลยค่ะ
บุญและที่ได้ทำตัวเป็นประโยชน์ต่อสังคมเพราะนั้นต่อมาก็บุญดูเข้าทางตาดูอะไรมันดีๆท่าน ดูแล้วมันเป็นบุญใช่ไหมเห็นจัดดอกไม้แล้วแหละโอ้เป็นบุญเนี่ยอยู่บ้านได้ดูไหมเนี่ยไม่ได้ดู นี่ลุงท่านมาจากอะไรฮะ นครปฐมใช่ไหม เนี่ยมาจากกันนะเนี่ย แล้วโยมท่านนึกโอ้โหดอกไม้พอจะออกได้ปีละครั้งนะครั้งละช่อ ต่างประเทศเนี่ยเขาให้แค่ดอกเดียวนะ ดอกเดียวนะ เขาไม่ได้ให้ทั้งพวงนี้นะเขาเห็นเราเอาพวงอันเนี้ยตัดกล้วยไม้มาทั้งพวงเนี่ยเขาเป็นลมนะท่านนะโอ้โหคนไทยทำไมร่ำรวยขนาดนั้น เพราะอะไรพอมันจะเหี่ยวเนี่ยมันไม่ใช่วันสองวันนะท่าน ดอกไม้กับกล้วยเหมือนกันกล้วยไม้กับดอกไม้เหมือนกัน กล้วยถ้าออกลูกมาแล้วแม่มันจะตายกล้วยไม้เหมือนกันฮะ ถ้าออกดอกแล้วสุดท้ายต้นแม่มันจะตาย รักษาไว้ดีแล้วก็เอาน้ำพรมไว้เดี๋ยวมันจะมีมหาชาติใช่ไหมท่าน ต้องมีเทพมหาชาติรักษาให้ดีกล้วยไม้ตมาเสียดายท่าน เป็นคนเสียดายดอกไม้ พระบุญดูเขาต่างๆบุญภาวนาเข้าตลอดหายใจ แค่โยมอรหังสักครู่นี้ แค่ละสวดมนต์อรหังเนี่ยได้6 ลมหายใจนะ ได้บุญหกลมหายใจ ท่านนี้ก็ดีแล้วท่าน ลมหายใจอาจเป็นบุญกุศลทำให้จิตสะอาด บุญให้และบุญไหว้เข้ามาทางฝ่ามือบุญที่เราให้ ให้สำคัญไงท่านอ้าว ให้สำคัญ อยู่ที่ไหนก็แต่พระเจ้าบอกการให้สำคัญ ทานบารมีเป็นสิ่งสุดยอดของมนุษย์ จะเป็นอะไรแล้วแต่จะเป็นเพื่อนเป็นมิตรเป็นอะไรกันแล้วแต่เริ่มจากทานก่อนให้ จะเป็นพระมหากษัตริย์ที่ดี เริ่มด้วยทาน จะเป็นพุทธเจ้าก็เริ่มต้นด้วยทาน แล้วทานดีไงท่านดี อยู่กับสัตว์สัตว์มีไมตรี อยู่กับคนคนปราณี อยู่กับผีผีรักษา อยู่กับเทวดาเทวดาคุ้มครอง ให้กับสัตว์สัตว์มีไมตรี ท่านให้ไปเถอะ ให้กับสัตว์สัตว์มันจะมีไมตรีเราจะเชื่องเรา ท่านปลูกต้นไม้นะฮะเผื่อนกบ้าง ไม่มีอะไรก็ตะขบสักต้นที่บ้าน พอนกมันมาแล้ว ดีเว้ยบ้านนี้มีตะขบพอได้กิน นกกินหนอนก็มากินหนอนนกกินลูกก็กินลูก เราได้นกฟรีๆนะท่าน ตัดกล้วยปลูกกล้วยว่าตัดสงสารนกสงสารค้างคาวบ้าง เอาไว้เอาหวีแรกไว้ก่อน ตัดหวีที่สองท่านเฉือนปึ๊ดมานะ ให้เหลือให้มันอยู่คาต้นจนฝันนกมันจะกินเสร็จ เพราะมันมาจองทุกคืน กระรอกกระแตเราได้ดูนกฟรีๆท่าน เพื่ออาหารการกินเหมือนกันนะ ให้กับสัตว์สัตว์มีไมตรี ให้กับคนคนปราณีเราใช้กับใครก็แล้วแต่คนจะปราณีเรา มือที่หงายและกำไม่สู้มือที่คว่ำแล้วแบ ถ้าเราทำมือที่หงายและกำไม่สู้มือที่คว่ำแล้วแบ เพราะมือที่หงายและกำสร้างแต่ความช้ำชอก ส่วนมือที่คว่ำและแบออกสร้างแต่ความชื่นใจ ทุกวันนี้ที่เราชื่นใจเพราะมันมีมือแบบนี้ให้เรา ถ้ามีมือแบบนี้นะเราอยู่ไม่ได้หรอก นะ อยู่ไม่ได้หรอกคุณมรกตก็มีลูกน้องหลายคนใช่ไหม มีลูกน้องหลายคน อยู่แล้วเขาทำไมเขาอยู่กับเราด้วยความ รักนับถือเคารพบูชาก็ให้เขา ไม่รังเกียจไม่รังแกไม่รังแคไม่รังคัดไม่รังควาน ลูกน้องก็ให้ความรักความไมตรีโลกใบนี้ท่านใครดีเอาไปเถอะ อย่าลบกันเลยฮะ โลกใบนี้นะคนจะรวยต้องขยันอดทนประหยัดซื่อสัตย์พัฒนาฝีมือ ถ้ามันใครมีความขยันอดทนประหยัดซื่อสัตย์พัฒนาฝีมืออย่าไปว่าเขา แล้วถ้าไม่มีอะไรชาว ตะเข็บชายแดนแล้วท่านทำอะไรกินล่ะเด็กไทยมันติดยาหมดแล้วนี่ท่าน หยิบยงติดยาเกเรมา เขามาแล้วเขารักประเทศไทยไหมรักประเทศไทยไหมน่ะเคยถามไหมรักประเทศไทยไหมหนู ถามจริงคนข้างหลังรักประเทศไทยไหมลูกรักประเทศไทยไหม มันก็รักประเทศไทยน่ะ บางคนบอกว่าหลวงตาหลวงตาช่วยบอกเจ้านายหนูหน่อยถามหนูไม่อยากกลับประเทศพม่าถามทำไมอ่ะ หนูรักประเทศไทย เอาแล้วไม่มีจะไม่แต่งงานแล้วไม่เอาอะ ไปแต่งงานประเทศพม่าก็จนอีก อยากอยู่ประเทศไทยท่าน แล้วมันขยัน เพราะฉะนั้นให้เราเข้าใจตามนี้ว่า ให้มันมีไมตรีแล้วก็ เลี้ยงคนเนี่ยท่าน อย่าไปเรียกเขาว่าคนใช้เรียกว่าแม่บ้าน อะไรที่เราทำไม่ได้นั่นแหละเขาทำ อาตมาอย่าดุนะพุทธเจ้าท่านสอนการเลี้ยงบริวาร ให้เงินเดือนให้พอแก่การเลี้ยงชีพให้พอแก่การเก็บ ดูแลยามเจ็บป่วยเปิดโอกาสให้ไปดูมหรสพบ้าง ให้เครื่องประดับแต่งตัวบ้าง ให้อาหารการกินที่ดีๆบ้าง นี่เป็นการสงเคราะห์ เราให้มันก็ ให้กับคนคนปราณีให้กับผีผีรักษา ให้กับเทวดาเทวดาคุ้มครองซึ่งในวันนี้ ท่านให้ทุกส่วน ในโอกาสเทศกาลสารทไทย ให้อย่างไรที่สำคัญที่สุดก็คือว่า จำเพาะเจาะจงว่าเทศกาลสารทไทยนี้ เป็นเทศกาลทำบุญเพื่อผู้ที่ล่วงลับไปแล้ว เมื่อเรานึกได้ว่าอาทาสิเม ผู้นั้นได้ให้แก่เรา อากาสิเมผู้นั้นได้กระทำแก่เรา ยาติผู้นั้นเป็นญาติเรามิตตาขยายวงเป็นมิตรสาขาทั้งญาติเราทั้งมิตรเรามีเพื่อนต่อไป เมื่อเขาตายไปแล้วพึงทำทักษิณานุปทานกิจ และอุทิศส่วนกุศลให้ ทักษิณานุปทานกิจนั้นทำกับใครต้องทำกับพระสงฆ์เท่านั้น เหตุอะไรจึงทำกับพระสงฆ์ มีมูลเหตุที่จะให้ท่านทั้งหลายจำง่ายๆ ว่า แต่โยมต้องจำก่อนนะเดี๋ยวอาตมาจะวินิจฉัยนอกพระไตรปิฎกเรื่องมันมีอยู่ว่าอย่างนี้ ว่าพระเจ้าพิมพิสารเนี่ยท่านนับถือพระเจ้าแล้ว เมื่อนับถือพระเจ้า วันหนึ่ง ท่านจำไว้คืนหนึ่งนะท่านจำคืนไว้ก่อนเดี๋ยวมันจะเกี่ยวข้องกับที่ท่านทำ คืนหนึ่งก็ปรากฏว่ากลางดึก หลังจากที่คนหลับกันแล้วท่านได้ยินเสียงอันน่าสะพรึงกลัว เสียงนักโทษที่ถูกทรมานยังไม่น่าสะพรึงกลัวเท่าเสียงนี้แล้วไม่ใช่เสียงเดียวท่าน มันอึงอนไปหมด แต่เสียงนี้ได้ยินเฉพาะพระองค์องค์เดียว พระองค์เกิดความหวาดกลัว สยดสยองในพระราชทัยเป็นอย่างยิ่ง ตื่นเช้าก็เช้ามืดก็ไปเฝ้าพระพุทธเจ้า พุทธเจ้าก็ตรัสว่าไม่ใช่เสียงอะไรหรอกพระองค์ เป็นเสียงพระญาติของพระองค์ที่ตามมา พระองค์ได้ทำทาน ถวายแด่พระสงฆ์ พระองค์ไม่เคยกรวดน้ำอุทิศส่วนกุศลเรียกทักษิณานุปทานเลย บรรดาญาติเหล่านั้น ก็ตามมา เมื่อตามมาแล้วก็มาขอบุญกุศล ที่อยู่ในนรกที่ชั้นลึกๆสุดก็จะขยับนรกขึ้นมาอาจจะเป็น 3-4 ชั้น หรือลดอายุนรกลงมา ที่เป็นชั้นต้นๆก็จะเกิดผุดเกิดได้เลย ที่เป็นเปรต อาจจะได้รับบุญกุศลนั้น ไปอสุรกายต้องเปลี่ยนร่าง อาจจะดีใจเพราะบุญกุศลนั้นนะฮะ เขาเรียกดีใจสละร่างนั้นแล้วเกิดมาเป็นเทวดาเป็น มนุษย์ได้เลย ดังนั้นพระองค์ควรทำทักษิณานุปทาน พระเจ้าพิมพิสารจึง รับสั่งให้จัดภัตตาหารถวายวันนั้น ในการต่อมาในคืนต่อมาปรากฏว่าเสียงนั้นเงียบไป ไม่มีเสียงนั้นอีกแล้ว พระเจ้าตรัสให้สั่งทำบุญนี้3 วัน 3 วัน อาตมาเนี่ยฐานะเป็นเด็กวัด ฟังเทศมานาน ก็มานั่งวินิจฉัยจากเรื่องนี้ว่า วันที่พระเจ้าพิมพิสารได้ยินเสียงนั้นอ๋อเป็นวันเปิดนรก คือแรม14ค่ำเดือน10เพราะฉะนั้น14ค่ำต้องทำบุญ จะใส่บาตรหรือจะทำบุญที่วัดก็ได้15ค่ำเป็นวันกลางอีกวันหนึ่ง ขึ้น1ค่ำทำอีกวาระหนึ่งเขาเรียกส่งขึ้นสวรรค์หรือฉุดขึ้นให้พ้น เขาจะกลับไปอย่างมีความสุข ที่มีทุกข์จะค่อยๆพ้นทุกข์ ที่มีสุขคือเทวดาจะได้สุขยั่งยืนนาน จึงวินิจฉัยว่า เป็นวันแรม14ค่ำแรม15ค่ำ และขึ้น1ค่ำจบการทำบุญ นี่จึงเป็นประเพณีที่สืบทอดกันมา ถึงไม่ได้จารึกในพระไตรปิฎกเป็นการวินิจฉัย และอะไรจะได้ทำบุญเล่า ในเมื่อเราเป็นชาวไทย ชาวไทยภาคกลางพระมหากษัตริย์พระองค์ก็นึก ว่า ชาวอินเดียถวายอาหารที่ดีที่สุดมีพลังงานมากที่สุด อาหารที่ไม่บูดไม่เน่าง่ายคือข้าวมธุปายาส ก็ในเมื่อเราเป็นชาวไทย จะทำอะไรให้มันเทียมข้าวมัทุปายาต จึง ทรงให้คิดสูตรอาหารได้ว่ากระยาศาสตร์ซึ่งคุณแม่สมคุณเจริญและลูกๆได้เป็นเจ้าภาพใช่ไหม นี่เขามีกระยาศาสตร์อะไรนะ สูตรแม่สมกุลเจริญไปเรียนมาจากไหนคะ ฮะ ทำตามๆกันมาใช่ไหม นั่นแหละ กายศาสตร์นี่ ทำแล้วปวดหลังนะท่านนะเคี่ยวก็ปวดหลังท่าน เวลาเอาอะไรเอาไม้บดก็ปวดหลังใช่ไหมท่าน กายศาสตร์ข้าวเหนียวแดงกะละแมเนี่ยเป็นโรคปวดหลังหมดท่านเขาให้เด็กๆทำ เนี่ยอาตมาเห็นภาพว่า ชาวมอญและพม่าใช่ไหม ที่ช่วยคนกายศาสตร์ แต่งชุดของเขานั่นแหละ ก็กลายเป็นกายศาสตร์นี่เนี่ยแหละเรียกเทียมข้าวมัทุปายาตอาจจะดีกว่าก็ได้ และเป็นสิ่งที่ไม่บูดไม่เน่าเก็บไว้ได้3 เดือนครึ่งนะ นี่3 เดือนครึ่งนะ ยิ่งนานยิ่งนุ่มนี่ผสมน้ำอ้อยใช่ไหม และกายศาสตร์เป็นของที่ต้องสุกหมดของสุกแล้วไม่มีบูดท่าน หนึ่ง ถั่วตั้งคั่วแบบนั้นใช่ไหม แบบที่คุณวิเชียรก็คั่ว ถั่วคั่วแล้วบูดไหม ไม่บูดไม่มีเชื้อโรค อะไรอีกกายศาสตร์อะไรอีก มีอะไรอีก เป็นลูกป่ะเนี่ยเป็นลูกป่ะ เป็นลูกแม่ป่ะ ไม่ใช่กายศาสตร์ผสมอะไรหนึ่งถั่วเอาถั่วคั่ว สองงาคั่วไหม คุณค่าของงามากเท่าไหร่ในน้ำมัน สองแล้วนะสามอะไรอีก ข้าวตอกข้าวตอกทำมาจากอะไร ข้าวคั่ว สามแล้วนะ สี่อะไรอีก ข้าวเม่า ต้องมีข้าวเม่าใช่ไหม ข้าวเม่าต้องเอามาคั่ว ให้มันสุกสี่แล้วนะ หมดยัง ถั่วลิสงแล้วคราวนี้ก็ น้ำมันน้ำตาลน้ำผึ้งน้ำอ้อย อะไรก็ได้ท่านรวมๆก็ได้ น้ำผึ้งก็ได้ น้ำตาลก็ได้ น้ำอ้อยก็ได้เนยใสเนยข้น เนยใสเนยข้นมันก็เป็นสิ่งที่สุกแล้วเนยไม่มีบูด เอามาเคี่ยวแล้วนะกะละแมจะได้ไม่ติดกันเหนียวเหนียวอย่าไปใส่แบะแซ กินแบะแซแล้วฟันบินหมดท่าน อันนี้ถ้าเกิดไม่มีล่ะอาตมาก็ดูนะ ถ้าเกิดสมมุติว่าโยมไม่มีถั่วลิสงเอาเป็นฝรั่งแล้ว ใช้ถั่วฝรั่งได้ไหมเขาเรียกอะไรนะลูก ที่มาทำขนมที่เขาคั่ว ใช้อัลมอนด์ได้ไหม ยิ่งหรูใหญ่เลย ปีหน้านะฮะกายศาสตร์ถั่วอัลมอนด์ หรือแมคคาเดเมียใช่ไหมฮะโอ้โหคราวนี้หรูเลยท่าน เอาทำพิเศษ ถ้าไม่มี ข้าวอะไรข้าวตอกก็ต้องมีอยู่แล้วข้าวตอกมันไม่บูดใช่ไหมท่าน ข้าวสวยบูดแต่ข้าวตอกเป็นข้าวที่ไม่บูดนะเขาเอาเก็บไว้กินนู่น ยันเดือนห้า ไม่มีอะไรก็ทำน้ำกะทิใส่ ถ้าหน้านั้นมี แตงไทยก็ ใส่แตงไทยด้วยใช่ไหมท่าน น้ำกะทิดีๆโถเราไม่ต้องใส่น้ำแข็งนะ ใส่น้ำแข็งกะทิมันจะจับเป็นตัวๆไม่อร่อย นั่นแหละ อ้าวใช้ถั่วอัลมอนด์ก็ได้ถั่วอะไรก็ได้ สอง ถ้าเกิดไม่มีข้าวตอกใช้นั่นได้ไหม ข้าวฟ่างได้ไหม ใช้ได้ไหม ก็คั่วข้าวฟ่างเข้ามาก็กรอบ เอาข้าวฟ่างมาอบกรอบ ลูกเดือยได้ไหมได้ มันมีวิธีทำตั้งเยอะ ญาติโยมจำไว้เถอะลองทำพิเศษดูนะฮะ เนี่ยเป็นสูตรใหม่แล้วดูกลิ่นหอมยังไงก็ต้องมีน้ำ อะไร น้ำตาลน้ำผึ้งน้ำอ้อยเนยใสเนยข้นถ้าไม่มีเนยก็ ใช้กะทิเคี่ยวเอาถ้าไม่มีกะทิ ใช้น้ำมันมะพร้าวเดี๋ยวนี้เขามีน้ำมันมะพร้าวใช่ไหม น้ำมันมะพร้าวสำหรับปรุงอาหารน่ะ ไม่เป็นอันตรายแล้วนี่มันจะไม่แข็งเป๊กเพราะน้ำมันมันทำให้ไม่ติดกันนาน แล้วนานๆไปอร่อยถ้าไม่มีฟันเคี้ยวก็ใส่ครกตำ มะพร้าวโรยใช่ไหมกล้วยไข่ เป็นเด็กก็ห้อยคอไปคนละข้างละ3 ใบคนละ6 ลูก กายศาสตร์อันหนึ่งมึงไปวิ่งที่ไหนก็ไปเถอะ นี่ เป็นสิ่งที่พระมหากษัตริย์ท่านทำเพื่ออะไร เพื่อให้เทียมข้าวมธุปายาสของอินเดีย และนอกจากทำบุญแล้ว ให้แจกจ่ายซึ่งกันและกันแปลว่า พระก็ได้ฉัน ผีก็ได้บุญเทวดาก็ได้บุญคนก็ได้กิน มันจะเป็นการผูกมิตรกันเนี่ยไปดูซิมิตร เจ็ดสายนั่นเนี่ยท่านเจ็ดอย่างนะ เจ็ดอย่างคืออะไรฮะ สายลกสายเลือดสายรักสายพวกสายพักสายสำนักสายน้ำทำให้มันได้เจ็ดอย่าง มันถ้าก็รวมกันเจ็ดกระแสสายอยู่ในนี้ เพราะฉะนั้นท่านทั้งหลาย ทานกายศาสตร์ซะใส่ครกตำ นะ ใส่ย่ามไปก่อน พอเราเสียแกงส้มแล้วเนี่ยฮะ อะไรนะ ถวายไป2 แผ่น ก็เอานี้ไว้ก่อนสิ10 เบี้ยใกล้10 เบี้ยใกล้มือกันละ นะ เพราะฉะนั้นทำบุญเสีย แล้วก็แจกกันไปแจกกันไปไงฮะ คนเราเนี่ยท่าน คนเราเนี่ย บางทีไม่ถูกกันหรอก อยู่กับสัตว์สัตว์ไม่ถูกกับเราใช่ไหมท่านบางทีไม่ถูกกันหรอก ให้มันสิท่าน ให้มัน อำนาจของการให้นะ ก็ปะโถ อาตมาเป็นเด็กวัดหลวงปู่เดินไม่ไหว ก็ต้องเอาบาตรหลวงปู่ไป พี่ชายถือปิ่นโตพอดีมัน พี่ชายถือปิ่นโตอาตมาก็ถือบาตร ไล่ไอ้หมาแถวอำเภอเสนานมันเกลียดเด็กวัด เกลียดมาก พอไอ้เด็กโตไม่เด็กโตไปมันก็กันให้เราใช่ไหมไล่ตีหมารอบลมฟาง ถ้ามันไม่ไปล่ะเราไปอ่ะมันก็ไล่กัดเด็กเล็กๆก็โดดน้ำท่านบาดลอยกับข้าวในเป็นโตก็เสียหายหมด ก็ไปหลวงปู่จะฉันอะไร วันหนึ่ง ปกติโยมเขาเรียกโยมบ้านแรกที่ไปบ้านแรกเขาจะใส่เป็นบ้านสุดท้ายเขาบอกต้องไปตั้งหลักบ้านสุดท้ายก่อนแล้วเดินเลาะมา เดินมาจนถึงบ้านแรกวันนั้นบ้านแรกเขาใส่ก่อน ใส่เสร็จแล้วหมาบ้างแงมแงมแงมนะฮะมันจะเอาอะ ไอ้เจ้าของก็กันไว้ พอหลุดไปเท่านั้นนะ พอเจ้าของ เก็บขันนะจะขึ้นบ้านมันมาแล้วท่าน จัดแจงพี่น้องสองคนวิ่งจะลงเขาตะโกนมาเขาตะโกนไอ้ห่า ก็ข้าวในบาตรเหวี่ยงไปสักกำสองกำสิ ก็หยิบข้าวเหวี่ยงไปท่าน มันเห่าฮะแต่มันหยุดแล้ว มันมองข้าวกับมองเรา แต่มันยังหึ่มๆอยู่นะ ขากลับมันไม่มาฮะท่าน ได้เรื่องแล้ว วันที่สอง เขาก็ใส่อีก วันที่สามพอวันที่สี่ท่านมันเป็นเพื่อนเราแล้ว มันไปกัดไอเด็กคนอื่นแล้ว โอ้อำนาจการให้ แต่หลังเป็นเพื่อนกันหมดท่าน ไปเนี่ยมันก็ดุกกระดิกเพราะอะไรมันเคยแต่กินแล้วมันเคยแต่กินน้ำข้าวในอะไร ในกระมังใช่ไหมท่าน แต่มากินของเราในข้าวดีๆนี่ท่าน โอ้ การให้กับสัตว์สัตว์มีไมตรี มีอะไรก็ให้มันไปเถอะ ให้กับคนคนปราณีคนไม่ถูกกัน ฝากไปเถอะ หลวงพ่อวัดสัมพยาสมเด็จพระโฆษาจารย์ ชาวบ้านแถวนั้นน่ะเขาไม่ค่อยชอบพระเป็นชุมชนโบราณ ตอนนี้ท่านมรณภาพแล้ว ท่านก็คิดว่าจะเอาชนะใจชาวบ้านได้อย่างไร วันไหนมีโยมเอาแอปเปิลมาถวายท่านก็เก็บไว้นะ แอปเปิลสาลี่อะไรต่ออะไร พอโรงเรียนเลิกท่านก็ไปดักข้างๆทางมานี่ มานี่ลูก ก็ส่งแอปเปิลให้กินส่งสาลี่ให้กิน ส่งองุ่นให้กินสมัยก่อนนะท่าน สมัย2508 509มันหายากใช่ไหม ไม่นานแล้วท่าน ไอ้พ่อแม่ปู่ย่าตายายของเด็กที่เป็นเจ้าถิ่นน่ะกลับมารักท่านหมดท่านบอกว่า จูบลูกให้ถูกพ่อแม่ เอาอะไรให้แก่ลูกเนี่ยพ่อแม่ปัดไม่ได้เอามาจากไหนหลวงพ่อให้มาหลวงตาให้มา จะกล้าปัดทิ้งเหรอท่าน นี่หลวงตาให้มาเนี่ยหลวงพ่อให้มา ไม่นานแล้วท่านกลายเป็นพวกกันหมดท่านจึงบอกทฤษฎีว่าจูบลูกให้ถูกพ่อแม่ เพราะฉะนั้น ให้ท่านทั้งหลายเข้าใจว่า ให้อะไรก็แล้วแต่ ท่านมีท่านก็ให้ไปอย่าไปเก็บไว้นี่ยังบอกยายหนูเนี่ย บอกนี่ ตามพ่อไปหรือตามยายไปเสื้อผ้าขนาดตัวนี้มีเยอะของนอกอ่ะ โยมเขานำเข้าอ่ะตัวท่านแจกเด็กๆแจกสาวๆไปไม่มีของผู้ชายอ่ะ ก็แจกไปอาตมาก็แจก มีอะไรก็แจกไปท่าน โยมเขาแกงมาให้เนี่ยเอ้าให้ใครกินดีวะ คนแก่ชอบกินแกงส้มใช่ไหมท่าน เปรี้ยวๆใช่ไหมคนแก่ต้องกินเปรี้ยวๆเอามาเผื่อๆไว้ เผื่อๆไว้ แล้วเดี๋ยวลองให้แม่กินนะ แม่กินแล้วจะนั่งละเมอของท่านเจ้าคุณอร่อยลูก นะ ของท่านเจ้าคุณอร่อยไปเอาโฉนดถวายท่านไปอ่ะ <laughs> เอาไปลองกินดูนะ แต่โยมไม่ต้องน้อยใจโถเราไม่ ให้ไปเถอะ เขาออกตังค์ให้เราก็ดีแล้วท่าน ให้เราได้ฟังเทศนะ ให้คนคนก็มีไป ไอ้กับคนคนก็ปราณีให้กับผีผีรักษาให้กับเทวดาเทวดาคุ้มครองที่ท่านให้เนี่ยท่านให้สี่ภาคนะ ทุกวันนี้คนไทยเนี่ยทำบุญเนี่ยเคยรู้ว่าเราให้กับผีเทวดาด้วยนะแต่ต้องผ่านพระสงฆ์ ส่วนนั้นนะ ไอ้ที่เราแจกทานไปนั้นก็ได้บุญเขาเรียกสงฆ์ทรงศีลกับสงฆ์สงเคราะห์ อย่าให้ผีกับเทวดามาทวงนะท่านนะ มาขอ อย่าให้ถึงขนาดนั้น ผีเทวดาเจ้าที่เจ้าทางก็มี เจ้าของที่ดินก็มี เจ้าของโบสถ์ก็มี เจ้าของบ้านเรือนก็มีท่านรู้จักผีดีพอไหม ผีไม่มีพระก็ไปสอนผีไม่มีบอกว่าท่าน เอาผ้าเหลืองออกซะไป ท่านทำลายพระไตรปิฎกทิ้งหมดเลยนะ ท่านพูดอย่างนี้ถือว่าท่านทำลายพระไตรปิฎกทิ้งหมดเลย เอาจีวรออกซะ ไปศึกษาเรื่องผีเรื่องเทวดาท่านบอกผีไม่มี ท่านก็บอกเทวดาไม่มี เมื่อเทวดาไม่มีผีไม่มีท่านจะสอนคนยังไง และสิ่งเหล่านี้ไม่ใช่พุทธเจ้ามานั่งที่กุฏิแล้ว ท่านพูดเอาเอง ไม่มีใครเห็นไม่พูด ยกเว้นสัตว์นรกที่พุทธเจ้านะฮะ ที่ปล่อยมาไม่ได้พระองค์ทรงเปิดโลกใช่ไหมท่าน วันออกพรรษาที่ตะบันเทโวคือวันเปิดโลก ให้ชั้นฟ้าชั้นมนุษย์และสัตว์นรกเห็นซึ่งกันและกันเป็นสุรกายเห็นด้วยกันหมด แต่มีพุทธเจ้าควบคุม พอเห็นหัวหน้าควบคุมเราเป็นพ่อบ้านใช่ไหม เกิดอะไรขึ้นถ้าพ่อแม่ยังอยู่ลูกมั่นใจไหม มั่นใจ นี่พุทธเจ้าควบคุม เพราะฉะนั้นถ้าท่านเทศแบบนี้ ท่านควรเอาจีวรออก ท่านเทศแบบนี้แสดงว่าศีลสมาธิปัญญาไม่มีผล
คุณผู้ชมคะทานบารมีเป็นสิ่งสุดยอดของมนุษย์นะคะหากเรารู้จักการให้ทานไม่ว่าจะอยู่กับสัตว์สัตว์ก็จะมีไมตรีอยู่กับคนคนก็ปราณีอยู่กับผีผีก็รักษาอยู่กับเทวดาเทวดาก็จะคุ้มครองนี่คือข้อดีของการให้ทานหรือเป็นการสั่งสมบุญนั่นเองนะคะ วันนี้หมดเวลาของรายการธรรมรสธรรมรัตน์แล้วค่ะดิฉันสิริสาวภาเอมศินและทีมงานต้องขอลาไปก่อนพบกันใหม่ในครั้งหน้านะคะสวัสดีค่ะ